สวัสดีค่ะ ทุกท่านสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ วันนี้แม่ต่ายจะมาเว้าเรื่องเอ่อเขาสอนเอ่อเด็กน้อยจั่งใดอยู่อนุบาลเนาะจ้ะเอ่อทางสวีเดนเนาะ แล้วก็จั่ง บ่รู้ว่าจะเปรียบเทียบจั่งใดเอ่อเขาเอ่อสอนจั่งใดอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะแต่แม่ต่ายจะขอพูดทางอนุบาลก่อน เอา สงสัยให้เปิดประตูเข้ามาที่นี่เด็กน้อย Ja. Ja, den är väl där i sängen. Mm, du får hämta det i sängen. โอเคค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่เอ่อ มันจะเป็น step by step เนาะจ้ะคือแบบว่าเด็ก หนูบ่รู้ว่าเมืองไทยเขานับจั่งใดหนูจะพูดทางสวีเดนก่อนเนาะจ้ะถ้าเป็นเด็กประมาณหนึ่งขวบถึง หนึ่งขวบถึง สองหรือสามขวบเนาะจ้ะเนาะ ก็ จะแยกชั้นกัน แล้วส่วนเด็กน้อยสามขวบ สี่ สามถึงสี่ ก็จะแยกชั้นกัน อ๋อ Jag vet inte. Du får leta, Melvin. อืม ส่วนสี่ขวบถึงห้าขวบก็แยกชั้น ส่วนห้าขวบจะเข้าหกขวบ นั้นก็จะเริ่มจะ แยกชั้นเหมือนเดิม เพราะว่า หกประมาณห้าหกเจ็ดนี่ประมาณประมาณนี่ห้าถึงหกนี่ เขาจะเริ่มจะเข้าโรงเรียนแม่นบ่ล่ะจ้ะแต่ก็จะดูว่าบางที่ว่า เด็กน้อยเกิดเดือนใดจั่งซี้นะเพราะว่าเทอมเมืองเทอมเมือง ไทยกับเทอมเมืองนอกบ่คือกัน ช่วงเทอมเมืองนอกนี่เขาจะปิดช่วง ช่วงหน้าร้อนของสวีเดน ก็คือ summer เนาะจ้ะประมาณเดือนหก เดือนหกเดือนเจ็ดนี่ เดือนหกเดือนเจ็ดแล้วเด็กน้อยจะไปโรงเรียนเดือน ประมาณเดือนแปดเนาะจ้ะเนาะ นี่เขาจะปิดประมาณช่วงนี้ แต่ช่วง ปิดเทอมเมืองไทยนี่แม่ต่ายบ่รู้เนาะเพราะว่าแต่ที่รู้ๆก็คือว่า เอ่อเขาจะปิดเทอมบ่ เดือนเดือนจะบ่คือกันเนาะจ้ะเพราะว่าเมืองนอกจะเอาทาง เอ่อหน้าร้อนเป็นเป็น เป็นที่การปิดเทอม เอ่อ ปิดเทอมแล้วก็จะมาเปิดเทอมช่วง augusti ช่วงสิงหาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็จั่งมา แล้วก็จั่งมาปิดเอ่อช่วงช่วง summer แต่ส่วนมากเขาจะปิดวันแดงวันหยังจั่งซี้วันใกล้เข้าคริสต์มาสประมาณนั้น โอเคค่ะ บัดทีนี้เราพูดถึงเรื่องอนุบาลเนาะจ้ะเอ่อ อนุบาลเขาจะมีหยังอนุบาลทางสวีเดนนี่ที่แม่ต่ายพูดเรื่องประสบการณ์เอาลูกไปเนาะเขาจะบ่มีเป็นแบบคือเมืองไทยจะมาเป็นกระดานกระดานยาวๆ แล้วจะมีครูมาโทษเด้อจ้ะแม่ต่ายพูดเฉพาะที่ตาเห็นอยู่เมืองสวีเดนเนาะจ้ะที่ตาหนูเห็นด้วยประสบการณ์เขาจะบ่มีครูมาเอ่อเอ่อ ชี้กระดานนี่คืออะไรนี่คืออะไรนั่นก็คือ สวีเดนบ่มีนอกจากยามเด็กน้อยไปโรงเรียนจั่งซี้แบบว่าปหนึ่งอิหยังจั่งซี้เนาะแต่สำหรับอนุบาลนี่จะบ่มีกระดาน ตามที่เห็นเนาะจ้ะมันก็ อาจจะแล้วแต่ แต่ ที่แม่ต่ายเห็นนี่เพราะว่าอนุบาลอื่นเขาก็บ่มีคือกันเพราะว่า เขาอยากบ่ให้เด็กน้อยกลัวด้วยการไปโรงเรียน ความคิดของเอ่อ ที่การแบบว่าหนูบ่รู้ว่าเขาเรียกหยังภาษาไทยคือแบบว่าการศึกษาของเด็กน้อยนี่ เขาจะอยากทำให้เด็กน้อยทำให้เด็ก กล้าไปโรงเรียนอยากไปโรงเรียนไม่ใช่แบบว่าทำให้กลัวแบบว่าอุ๊ยโรงเรียนจะเปิดแล้วต้องกลัวจั่งซี้นะบ่เด็กน้อยที่อยู่สวีเดนนี่แบบว่าการปิดโรงเรียนเขาก็ดีใจการเปิดโรงเรียน ผู้ปกครองและครูก็ต้องช่วยให้เด็กน้อยดีใจไปโรงเรียนนั่นก็คือการเล่น จะบ่มีกระดานมาบอกว่า นี่คืออิหยังนี่คืออิหยังแล้วเด็กน้อยมานั่งเรียงกันคือบ้านเราเนาะจ้ะบ่แม่นจั่งซั้นเขามาปึ๊บไปส่ง ไปส่งยามมื้อเช้า <coughs> ไปส่งตอนเช้าก็จะนั่งเล่นเขาจะมีของเล่นให้ นี่ก็ฝ่ายนี้นี่ก็ฝ่ายนี้นี่ฝ่ายนี้ฝ่ายนี้ผู้ปกครองก็ไปส่งเนาะจ้ะ เด็กน้อยเขาก็จะเล่นเล่นนำกันพอถึงเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าเนาะจ้ะเขาก็จะให้เด็กน้อยกินอาหาร ส่วนใครไม่กินอาหารตอนเช้าสวีเดนเขาเรียกว่า frukost frukost เนาะจ้ะก็มาส่งทีหลังหลังจากเจ็ดโมงแต่ ถ้าเราจะให้ลูกไปกินข้าวที่อนุบาลเราก็ต้องไปส่งก่อนแม่นบ่ส่งก่อนเจ็ดโมงเขาจะมีกำหนดเวลาให้เพราะว่าต้องให้เด็กเข้าไปข้างในก่อนแม่นบ่ล่ะ เอ่อ แล้วก็ เอ่อพอถึงเจ็ดโมงแล้วเขาก็จะมีครูสมมุติว่ามันจะมีครูเปิดตอนเช้าแม่นบ่ล่ะว่าผู้ใดจะมาตอนตอนตอนเช้าสมมุติว่า อันนี้แค่สมมุติว่ามีเด็กตอนเช้า จะมากินข้าวเจ็ดโมงก็จะมีครูประมาณสามคนสมมุติเนาะจ้ะสมมุติว่ามีครูสามคนก็จะให้ครู ฝ่ายนี้อยู่ฝ่ายนี้ฝ่ายนี้อยู่ฝ่ายนี้ก็แยกเด็กส่วนเด็ก สามถึงสี่ปีก็ไปกับครูฝ่ายนี้ ส่วนเด็ก หนึ่งถึงสองหรือว่าหนึ่งถึงสามก็จะไปฝ่ายนี้ แต่ตอนเช้าทุกคนต้องมาอยู่รวมกัน พี่น้องเข้าใจเนาะ ทุกคนต้องมาอยู่รวมกัน จะอายุหนึ่งถึงหกขวบ หรือว่าเออจะอายุหนึ่งถึงห้าขวบก็ได้ ก็จะมาเขาเรียกว่า samla samla คือแบบว่ามา จุดจุด meeting เนาะยามมื้อเช้าจุด meeting ตรงนี้ หลังจากจะไปแยกทานอาหารก็ค่อยแยกกัน ก็คือ เราต้องมาเจอกันจุด meeting ตรงนี้นะ ตรง hallen ของของอนุบาล hallen ก็คือว่า ห้องใหญ่ๆที่เด็กน้อยต้องเจอกัน เพื่อให้เด็กรู้จักกัน เพื่อให้เด็กรู้จักครู ถ้าครูของเด็ก ฝ่ายอายุ สามถึงสี่ ขวบไม่อยู่ ครูฝ่ายหนึ่ง หนึ่งขวบถึงสองขวบ ก็จะ take care เด็ก สามถึงสี่เขาจะช่วยกันพี่น้องเขาจะช่วยกัน เขาจะว่ามีแยกแยะว่า ฉัน take care เฉพาะเด็กเด็กหนึ่งถึงสามขวบ ถ้าครูคนนั้นมามากเขาต้องช่วยกัน เพราะว่านั่นก็คือหน้าที่ครูก็คือครู ครูผู้ช่วยหยังก็คือกัน ต้องช่วยกัน และต้องช่วยเด็ก เด็ก มีสิทธิ์ที่จะมีผู้ใหญ่ดูแล พอหลังจากผู้ปกครองไปไปส่งแล้วแม่นบ่ล่ะไม่ใช่แบบว่า เด็กต้องอยู่คนเดียวหรือว่าเด็กสมมติว่าเด็กบ่ได้ภาษาสวีเดนหรือภาษาอังกฤษอีหยังจังซี่นะ ทุกคนเด็กทุก ทุกนานาชาติ ทุกคนที่มาเข้าโรงเรียนอนุบาล ต้องมีคนดูแล บ่แม่นเฉพาะคนดูแลเฉพาะหนึ่งคนต่อเด็กเด้ไม่ใช่ค่ะ ดูแลเช่นต้องไปเรียกเด็ก เด็กเขามาคุณแบบว่าสมมติว่า เด็กคนนี้เนาะมามามาเล่นนำมามาเล่นนำเด็กฝ่ายนี้เด้อคุณบ่ต้อง ยืนอยู่คนเดียวเอ่อพ่อแม่มาส่งแล้วมามามาครูก็จะบอกสิมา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 เล่นกับเอ่อรุ่นพี่ฝ่ายนี้นี่ คือเช่นประมาณนี้ค่ะ <coughs> ส่วน เล่นเอ่อกินแล้วก็ กินอาหารเช้าเสร็จแล้วใช่ไหมก็ครูก็จะให้เด็ก แยกแยกห้องกันแล้วเนาะแยกห้องไปกินอาหารแล้ว หลังจากนั้นครูก็จะให้เด็กประมาณสอง สองโมงสองโมงเช้าจะให้เด็กออกไปเล่นข้างนอก <coughs> สนามเด็กสนามเด็กเล่นอยู่ใน อยู่ในขอบรั้วของโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ ก็จะให้เด็กไปเล่นข้างนอกเช่นไปเล่น sandlåda เขาเรียกว่าอะไร เขตของกองทรายแม่นบ่ล่ะ ก็จะมีจังซี่ ตรงนี้ออกก็จะมีอย่างนี้เนาะ ให้เด็กเล่น ไม่ว่าคุณจะอายุหนึ่งไม่ไม่ว่าเด็กจะอายุหนึ่งขวบหรือสามขวบหรือว่าสี่ขวบหรือว่าห้าขวบก็จะเล่น ปล่อยให้เล่นนะพี่น้อง จะไม่มีการแบบว่านี่ตอนนี้เราต้องมานั่งอ่านหนังสือตอนนี้เราต้องมาฟังครู ฟังครูทำไมเด็กคนนั้นไม่มาเขาจะบอกแบบว่า จะไม่ทำให้ เด็ก จะไม่ทำให้เด็ก เขาเรียกว่าอะไร มองใน เด็กมองในสายตาคนอื่นว่าอ๋อเด็กคนนั้นไม่มาวันนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบจะบ่มีการแบบว่า <coughs> ผู้ปกครอง หรือว่าผู้ใหญ่ เฮาจะบ่มีสิทธิ์จะไปแบบว่าแนะนำให้เด็กว่าอืมอืมขอโทษด้วยจ้ะขอโทษ รังเกียจหรือว่าทำไมเด็กคนนั้นไม่มาทำไมเด็กคนนี้ พูดภาษาสวีเดนไม่ได้หรือว่าพูดภาษา อังกฤษหรือว่าสื่อสารไม่ได้เขาจะบ่พูด เขาจะบ่พูด คุณเป็นครูคุณจะบ่มีสิทธิ์จะมาบอกว่า คุณต้องพูดตามฉันบ่เขาจะบ่เอาคำว่าครูนำหน้าเขาจะว่าเราจะมาเล่นด้วยกันและเรา เราจะมาหัดพูดด้วยกันนั่นคือการแนะนำให้เด็กคนอื่นเข้าใจเด็กคนจังซี่จังซี่นะประมาณนี้เนาะจ้ะ นี่คือเอ่อ การ กฎของครูอหย่างซี้การที่เขาเอ่อเรียนมาและการที่แบบว่ากฎของโรงเรียนจากเอ่อผอ.อหย่างจั่งซี้เนาะจะเป็นจั่งซี้ จะไม่แนะนำเด็ก ให้ดู ดูร้ายเอ่อต่อเด็กคนอื่นประมาณนั้น ก็เล่นไปก็เล่นไป เล่นไปบางคนอยากปั่นจักรยานก็ปั่นไป ปั่นปั่นปั่นจักรยานก็จะเป็นแบบว่า trehjuling ก็คือเป็นว่า คือรถเอ่อ รถสามเป็นรถสามล้อน้อยๆกันจังซี้เนาะ เออรถสามล้อน้อยๆก็ปั่นปั่นไป สมมุติว่า example ลีน่าเนาะอยากเล่นดินทรายเพราะว่าลีน่าจำได้ว่านี่เคยแม่พาไปเล่นข้างนอกลีน่าก็จะบ่เล่น จักรยานลีน่าก็จะเล่นอันนี้เล่นอันนี้ก็เล่นไป ก็จะมีครูยืนดูแล คนอยากเล่นกับดินทรายส่วนเด็กอยากเล่นกับดินทรายก็จะมาสมมุติมีอยู่ สามสี่ คนก็จะมีครูมายืนเบิ่งว่าเด็กน้อยเขาจะเอ่อล้มบ่จะตีกันบ่อิหยังซี้น่ะก็ต้องมีคนดูแลฝ่ายทางฝ่ายทางพี่ <coughs> โทษเด้อจ้ะ อิหยังประมาณนี้ส่วนเด็กน้อยปั่นจักรยานก็จะมีครูดูแลสำหรับเด็กน้อยปั่นจักรยานบ่บ่เว้นอายุเด้อจ้ะเอ่อจะสองขวบหรือสามขวบบางคนยังปั่นจักรยานอิหยังบ่เป็นจั่งซี้ก็จะอยากจับจับ จับเอ่อ เขาเรียกว่าหยัง อันนี้นะพี่น้อง จับแบบ styr ในเมืองนี่เขาเรียกอันโอ้ยเนาะอืม จับอันจักรยานนั่นแหละเอ่อข้อจักรยานบ่พี่น้องที่หมุนไปหมุนมาบางคนยังบ่ทันปั่นปั่นเป็นแต่อยากจับน่ะครูเขาก็ให้จับอืมก็จะมีให้จับให้เบิ่งให้เล่น เอ่อส่วนเด็กน้อยอยากเอ่อกึ่งอะอยากขี่ชิงช้าก็จะมีครูดูแลฝ่าย ขี่ชิงช้า เด็กน้อยจะอายุ สามสี่ ขวบหรือว่าหนึ่งขวบถึงเอ่อ เอ่อประมาณ สามสี่ ขวบจั่งซี้น่ะก็จะอยู่ฝ่ายนั้น แล้วแต่บางคนเด็กน้อยก็ยังขึ้นชิงช้าบ่ได้แม่นบ่ล่ะแต่ครูก็จะพาไปเล่นแนวอื่นจั่งซี้พาไปเล่นตักทรายจั่งซี้น่ะ ก็จะประมาณนั้น เอ่อ ส่วนบางที่ครูอาจจะจำเด็กน้อยบ่ได้แม่นบ่ล่ะว่านี่คืออยู่อยู่เอ่ออยู่ห้องไหนอยู่ชั้นไหนจั่งซี้นะเขาก็จะมี เวสเขาเรียกว่าเวสเนาะเอ่อเสื้อเสื้อกั๊กบ่พี่น้องเสื้อกั๊กเสื้อกั๊กแบบถอดออกได้จั่งซี้นะคือสมมุติว่าลีน่าใส่สีเขียวจั่งซี้เนาะนี่ก็ประมาณเด็กอายุเอ่อสองขวบสามขวบประมาณนี้เนาะก็จะใส่สีเขียวเมลวินสามถึงสี่ขวบก็จะใส่สีเอ่อสีส้มจั่งซี้นะครูเขาก็จะเห็นจะบ่มีการปักชื่อไม่ให้ปักชื่อเพราะว่าเด็กเท่าเทียมกันหมดเท่าเทียมกันหมดและมันอันตรายที่จะมีชื่อเด็กนะก็ประมาณนี้แล้วก็ห้ามถ่ายรูปห้ามอีหยังจั่งซี้นะและจะบ่มีแบบว่าเอ่อเด็กคนนั้นใส่รองเท้าแบบว่าราคาหรูเด็กคนนี้ใส่รองเท้าเอ่ออิหยังจั่งซี้นะไม่รู้จั่งซี้จะจะบ่มีคือแบบว่าหน้าฝนทุกคนก็ต้องมีรองเท้าหน้าฝนเท่านั้นคุณจะไปซื้อแบบยี่ห้อแพงก็ช่างคุณจะไปซื้อแบบยี่ห้อธรรมดาก็ช่างแต่รองเท้าหน้าฝนก็คือรองเท้าหน้าฝนอันอัน up to ผู้ปกครองแล้วแต่แต่คุณต้องมีไว้ให้เด็กประมาณนั้นเนาะจ้ะเอ่อเขียนเขียนชื่อเอ่อในรองเท้าได้บ่เพราะว่าเผื่อมันหายได้แต่เสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าเด็กเขาจะไม่เขียนกันตรงนี้จะไม่มีการปักชื่อโรงเรียนนี้สมมติว่าเขาโรงเรียนอนุบาลสมมติว่าอนุบาลชื่อว่าโรงเรียนดอกไม้เนาะจะบ่มีการสลักชื่ออันเป็นตัวย่อโรงเรียนดอกไม้เด็กชายอันนั้นอันนี้เด็กหญิงอันนั้นอันนี้ไม่มีค่ะคือหนึ่งคือการปลอดภัยของเด็กสองคือการให้เกียรติโรงเรียนสามคือแบบว่าไม่ให้เด็กไปชี้ตัวคนนี้คนคนนี้คือคนนี้เอ่อจั่งซี้นะเขาจะรู้ด้วยสายตาอ๋อว่าคนนี้ชื่ออะไรด้วยความจำของเขาเองประมาณนั้นเนาะจ้ะเอ่อส่วนเล่นข้างนอกแล้วสองโมงเช้าเขาครูเขาก็จะพาเด็กน้อยแยกแยะอันไปตามชั้นเนาะบัดนี้ประมาณเขาเขาไปก็ประมาณสิบโมงเช้าสิบโมงเช้าก็พากันแยกแยะแยกแยะไปก็ให้เขาไปเล่นเอ่ออาจจะสองขวบถึงสามขวบครูก็จะให้ร้องเพลงร้องเพลงก็นั่งนั่งเป็นวงนำกันนั่งเป็นวงนำกันก็จะร้องเพลงกันไปร้องเพลงกันไปแล้วก็สมมติว่ามื้อนี้ครูอยากให้ร้องเพลงเรื่องเรื่องสีครูก็จะเอามาไว้ตรงกลางให้นักนักเรียนนั่งนำกันนั่งนำกันจับมือกันสมมติว่าคนนี้เด็กคนนี้บ่เคยนั่งกับเด็กคนนี้ครูก็จะมานั่งเล่นนำกันมานั่งหัวเราะม่วนนำกัน <coughs> ก็ร้องเพลงไป อันนี้สีอะไรเอ่ยหรือว่าจั่งซี้นะส่วนเอ่อเราก็จะถามสามารถเด็กคนนี้บ่บ่บ่ค่อยพูดบ่ค่อยพูดหรืออาจจะบ่ได้ภาษาจั่งซี้การสื่อสารบ่ได้ครูก็ครูก็จะเว้านำตลอด ตอนนี้สมมติว่าเด็กคนนี้ฉลาดเว้าตลอดบัดนี้ครูก็จะบอกว่าเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ต้องให้เด็กคนนี้พูดด้วยจั่งซี้นะประมาณเขาจะไม่เรียกว่าเด็กเขาจะเรียกชื่อเลยไม่ไม่ต้องให้สมมติว่าเด็กคนนี้ชื่อว่ากุหลาบเนาะไม่ไม่เราต้องให้เอ่อเอ่อน้องกุหลาบเล่นด้วยสิคะประมาณนี้ถ้าจะแปลภาษาไทยเนาะจ้ะก็จะว่าอันนี้คือนี่เด้อครูเขาก็จะแบบว่าชักชวนให้เด็กเข้ามาในกลุ่มกันเนาะจ้ะคือการให้เกียรติเด็กไม่ว่าจะเด็กจะเป็นอะไรไม่ว่าเด็กจะอายุเท่าไหร่เท่าเทียมกันหมดทุกคนให้เกียรติเด็กและก็สอนแนะนำให้เด็กคนอื่นให้เกียรติเด็กประมาณนั้นจ้ะอ๋อ vänta lite ลูกอ๋อส่วนมื้อหนึ่งครูอยากให้เด็กน้อยระบายสีหรือว่าจะระบายสีนำกันเขาก็จะมีสมุดดินสอ Nej, men jag vill prata videon. Du får gå ut för att ลูกอ๋อ Du får hämta byxor ลูกก็จะ <coughs> พอเด้อจ้ะก็จะมีระบายสีมันก็จะเป็นวันแต่ละวันส่วนบางวันอาจจะมีเป็นวันเอ่อฟรีดอคือจั่งซี้นะเอ่อแล้วแต่เด็กน้อยอยากจะเล่นหยังเด็กน้อยบ่อยากระบายสีก็แล้วแต่แต่เขาจะมีวางเป็นชั้นเป็นชั้นส่วนสีก็อยู่ชั้นนี้เอ่อชั้นการเรียงของสิแม่นบ่ล่ะส่วนผู้ใดอยากอั่นเล่นอันนี้ส่วนมากผู้ชายก็อยากเล่นอันต่อต่ออันนี้เนาะต่อเรียกูอิหยังซี้นะเขาก็จะมีไว้เป็นชั้นก็จะประมาณนี้พอเข้าประมาณสิบเอ็ดโมงหรือว่าสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงครึ่งประมาณเที่ยงก็แล้วแต่บางที่อาหารเด็กน้อยก็เริ่มจะเสร็จแล้วเอ่อเริ่มตอนเที่ยงแม่นบ่ล่ะ Mamma pratar video du får vänta ut.
Kolla, titta här.
Åh, jättefin. แม่นวินใส่ชุดว่ายน้ำมาบัดนี้กางเกงว่ายน้ำ Mamma pratar video ลูกก็จะเป็นอาหารตอนเที่ยง
Ja. Nej.
อาหารตอนเที่ยงนี่ก็คือครูต้องไปรับรถเข็นอาหารมาเองเด้พี่น้องให้เด็กอนุบาลไม่ใช่จะแบบว่าเราต้องมาต่อคิวตอนนี้เราจะไปกินอาหารในในในโรงอาหารแม่ต่ายพูดถึงโรงเรียนอนุบาลเนาะจ้ะครูก็จะเข้าไปในครัวจะไปเอารถเข็นอาหารที่พนักงานในครัวทำต้องไปรับเองไปรับเองแล้วก็มาเสิร์ฟเด็กน้อยนั่งอ้อมเอ่อโต๊ะเนาะจ้ะสมมติว่าเด็กน้อยนั่งฝ่ายนี้ก็จะนั่งฝ่ายนี้ส่วนเด็กน้อยบ่ค่อยพูดก็จะมีครูนั่งอยู่ฝ่ายนี้ก็จะนั่งกินนำเด็กน้อยครูก็จะกินอาหารกับเด็กแม่ต่ายพูดถึงอนุบาลในสวีเดน พอกินเสร็จแล้ว
Mamma.
กินอิหยังเสร็จแล้วจั่งซี้บ่ล่ะ ครูก็จะเก็บ เก็บถ้วยเก็บชาม เอ่อ อาหารอันไหนที่มันเศษครูก็จะอาหารเศษก็จะไปไว้ในกล่องอาหารเศษ อาหารเรียบร้อยแล้ว จานสำเร็จแล้วก็จะไว้นี่ เก็บ แล้วก็เอาไว้บน เขาเรียกว่าหยังรถเข็น ก็จะมีคนหนึ่งครูคนหนึ่งเอารถเข็นนั้นไปไว้ให้ห้องครัวเพื่อล้างเนาะจ้ะเนาะ และหลังจากนั้นจะมีครูดูแลเด็กช่วงหลังกินอาหารเสร็จแล้วก็จะพาเด็กน้อยไปนอน ไปนอนวีละ ไปนอนก็จะมีหมอน มีผ้าห่มคือผู้ปกครองต้องเอาไปเองจั่งซี้แม่นบ่ล่ะเขาจะจับเตียงนอนให้เด็กน้อยนอน เด็กน้อยฝ่ายนี้ก็นอนฝ่ายนี้ เด็กน้อยฝ่ายนั้นก็ฝ่ายนั้น ส่วนผู้ใดเด็กน้อยอยากกินนับเป็นก็กินนับเป็น ส่วนเด็กน้อยอยากกอดเอ่อตุ๊กตาน้อยก็กอดตุ๊กตาน้อยก็ประมาณนั้น หลังหลังจากนั้น
Mm, um.
ครูเขาก็จะผลัดกันเนาะ อืม ครูคนนี้ก็ต้องไปเอาพักเที่ยงจั่งซี้เขาจะผลัดกัน คนดูแลเด็กยาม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 เด็กน้อยนอนกันก็นอนไป พอหลังจากนั้นเขาก็จะปลุกเด็กน้อยประมาณเอ่อ เอ่อประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายหนึ่งบ่ายสองจั่งซี้ปลุกเพื่อมากินแซนด์วิชบัดนี้ mellanmål แซนด์วิชหรือผลไม้ ผลไม้จั่งซี้ครูก็ต้องแกะให้นักเรียนนะ สมมุติว่าเป็นกล้วยเป็นแอปเปิลจั่งซี้นะก็ต้องแกะต้องผ่าให้เด็กน้อย
Look.
บ่แม่นอยู่ซื่อซื่อก็ผ่าบางทีกว่าเด็กน้อยก็จะได้กินกล้วยจั่งซี้นะครูก็จะพาร้องเพลงอีกบัดนี้พาเด็กน้อยร้องเพลงอ่าแล้วก็จะถามใครอยากได้กล้วยใครอยากได้แอปเปิลจั่งซี้ยกมือขึ้นก็จั่งซี้นะเอ่อครูก็จะให้ แล้วก็ครูก็จะบอกว่าเด็กน้อยต้องเคี้ยวก่อนเคี้ยวให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยไปเล่นจั่งซี้นะเดี๋ยวครูจะออกพาออกไปเล่นให้เด็กน้อยใส่ใส่เสื้อผ้าใส่รองเท้าจั่งซี้นะ
We we
ถ้าเด็กน้อยยังบ่อยากใส่หรือว่าใส่บ่เป็นหรือว่าเอ่อ
we boy. We
ใส่ช้าจั่งซี้ก็จะมีครูมาช่วย
let we
ช่วยเด็กน้อยใส่
let go.
ใส่รองเท้าใส่เสื้อผ้า อันนี้แม่ต่ายพูดถึงหน้าร้อนเด้อจ้ะ
Mama.
หน้าหนาวก็จะคือกัน แต่หน้าร้อนมันก็จะเร็วกว่าแม่นบ่บ่ต้องใส่เสื้อผ้าหลายแม่นบ่ล่ะ
Sluta, mamma. Sluta.
เอ่อรำคาญแม่แล้วยามแม่เว้า เพราะว่าบ่เข้าใจแม่ <coughs> แล้วหลังจากนั้นก็เขาก็จะพาเด็กน้อยออกไปเล่นประมาณ
Inte du, mamma.
บ่ายสองบ่ายสามคอยผู้ปกครองมารับแม่นซี้แม่นบ่ล่ะ
Inte du.
ก็จะแยกกันก็เล่นคือกันตอนยามมื้อเช้าตอนสองโมงเช้าแหละ แต่อันนี้เป็นบ่ายสามบ่ายบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่ก็แล้วแต่พาเด็กน้อยเล่น เด็กน้อยอยากปั่นจักรยานก็ให้เด็กน้อยไปปั่นจักรยาน แต่จะมีครูมาควบคุม เด็กน้อยอยากเล่นดินทราย คุณอยากเล่นดินทราย ครูก็จะบอกให้เด็กน้อยไปหยิบเอา
Mama.
เล่นเลยจั่งซี้น่ะเล่นฝ่ายไผฝ่ายมัน ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง อันนี้แม่ต่ายพูดถึงเรื่องการระบบเอ่อเขาสอนอยู่ทางสวีเดนก่อนนะเนาะจ้ะเนาะแต่สำหรับคลิปนี้ก็จะเซาส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวจะมาทำคลิปหน้าไปเรื่อยๆ แล้วก็เว้าต่อเป็นจั่งใดอิหยังอีกแน่เนาะจ้ะเกี่ยวกับเอ่อการเขาสอนทางสวีเดนแบบอนุบาล แล้วก็ก็จั่งมาเว้ากันว่า เปรียบเทียบกับการสอนทางเมืองไทย ตามที่หนูจำได้อิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะมื้อนี้สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะมากวนแม่แล้ว <laughs> เอ่อโอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ต่ายก็จะพาเด็กน้อยกินอาหารเช้าเนาะ อาหารเช้าว่าซั่น <laughs> สามโมงแล้ว
No.
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะจ๊ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย
Bye bye.